สวัสดีครับทุกคนครับ ผมพืชนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ ในคลิปนี้นี่คือเทรดหุ้นต่างประเทศนะครับ เราจะมาเทรดหุ้นต่างประเทศกันทุกๆวันพุธนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตสถานะพอร์ตด้วยว่าเป็นอย่างไรหลังจากที่ตลาดร่วงลงมาร่วงกันทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันก่อนดีกว่านะครับ คุณ กำก้านะฮะบอกว่า รบกวนถามอาจารย์พืชครับ เวลาโอนเงินเข้าพอร์ตธนาคารท้องถิ่นมันเปลี่ยนไปครับ มัน generate คิว อาร์ code แล้วชื่อบัญชีใครก็ไม่รู้อาจารย์เคยเจอไหมครับ มันเป็นอย่างนั้นครับ ถูกต้องแล้วครับ ก็คือปัจจุบันจะเป็นการ generate คิว อาร์ code ขึ้นมาแล้วเราก็ยิงไปที่ คิว อาร์ code เลย แล้วมันก็จะเป็นชื่อคนไทยขึ้นมาครับนะเป็นชื่อใครก็ไม่รู้อย่างที่พูดนั่นแหละครับ ก็ระบบมันเป็นอย่างนี้ครับ เพื่อลดเวลาในการโอนนะครับ ก็ ผมเชื่อว่ามันคงจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นแหละนะแต่ตอนนี้ก็เป็นระบบแบบนี้ก่อน อันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ คุณ รุ่นนะฮะบอกว่าอยากให้มีการวิเคราะห์พวกดัชนีหน่อยครับอ่าตรงนี้นะฮะอ่าที่ไม่วิเคราะห์ดัชนีเนี่ยเพราะว่ามันแกว่งแรงกว่าตัวหุ้นซะอีกนะครับ ก็เลยไม่ได้วิเคราะห์ดัชนี เพราะเราพูดกันตรงเนี้ยสมมตินะผมพูด เวลาสี่ทุ่มของวันอังคารอย่างเงี้ยกลายเป็นวันพุธเนี่ยมันก็คนละเรื่องแล้วมันก็เป็นหนังคนละม้วนไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะดัชนีต่างประเทศเนี่ยก็เลยไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่ตรงนี้ก็มันก็มีตัว Copy นะครับ ซึ่งสามารถ Copy Trade ได้ นะ ถ้าเป็นตัวดัชนีก็ จะใช้เงินประมาณ สองพัน เหรียญนะครับ ในการ Copy หนึ่งไม้ ถัดมาคือคุณไม้บอกว่าผม สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วครับกะว่าจะเพิ่มต่อ อ่ะ เนี่ย ถ้าเกิดเป็นอย่างคุณไม้นะ กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็เพิ่มทุนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเทรดไปเทรดมายังขาดทุนอยู่เลย ก็ยังไม่แนะนำให้เพิ่มทุนนะฮะ ให้ฝึกให้เก่งๆเสียก่อน แล้วเราก็ค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ คุณ โคเซ่นะฮะบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์พืชแบบฟอร์ม ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น คืออะไร แบบฟอร์มตัวนี้นะฮะ ดับเบิลยู แปด เบน เนี่ยนะครับ คือแบบฟอร์มที่จะถามแล้วว่าเราเป็น ประชาชนคนอเมริกาหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ก็ตอบว่าใช่ครับ ถ้าไม่ใช่ก็ตอบว่าไม่ใช่ก็เท่านั้นเองนะครับ คุณสนาวหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะแม่เจ้าเทรดแบบโหดดิบเถื่อนจริง หุ้นอะไรไม่รู้จักเราเลือกเองได้ทุกตลาดหรือเปล่านะอันนี้เอาเดี๋ยวตอบคำถามแรกก่อนนะครับ ก็น่าจะมาจากไอตัวคลิปนี้ใช่ไหมที่ผมเลือกอ่าตัวหุ้นที่ eToro ให้ความสนใจ สิบ ตัวใช่ไหมครับ ก็เอามาเทรดโดยที่ไม่รู้จักเลยว่าหุ้นตัวนั้นมันคืออะไร ใช่แล้วครับ เราไม่จำเป็นต้องรู้จากทุกตัวที่เราเทรดก็ได้ มันคือการเทรดครับ มันไม่ใช่การลงทุน ไม่ได้แบบเป็นการ invest ที่เราจะเลือกหุ้นตัวนี้ไปในระยะยาวเป็นอย่างไรพื้นฐานอะไรโอเคไหม ไม่ใช่ การเทรดเราก็ดูแค่หน้ากราฟ และหน้ากราฟที่เราเปิดมาเราไม่ได้ซื้อทุกตัวนะครับ เราซื้อเฉพาะตัวที่มีโอกาสที่จะกำไรเท่านั้นนะฮะนะเราก็มองออกระดับหนึ่งโอเคนะครับ แล้วก็เราเลือกเองได้ทุกตลาดหรือเปล่าคำตอบคือไม่ได้ทุกตลาดครับ แต่เป็นตลาดส่วนใหญ่ แล้วก็ ในตลาดนั้นยกตัวอย่างนะ เช่นตลาดฮ่องกงเนี่ยก็ไม่ได้มีหุ้นทุกตัวที่ในฮ่องกงมีนะฮะ แต่เป็นหุ้น ที่มีการเทรดเยอะๆนะครับ เพราะตัวนี้มันคือ ซี เอฟ ดี นะ นะครับ มันไม่ได้เป็นการซื้อหุ้นตัวนั้นจริงๆนะ เป็นการซื้อสัญญาอีกผ่านอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คล้ายๆกับการลงทุนผ่านกองทุนรวมและกองทุนรวมไปซื้อหุ้นอีกต่อหนึ่งอะไรทำนองนั้นนะครับ ก็เนี่ยดาวโจนส์อะไรก็ช่างเขามันจะอยู่ในตลาดไหนก็ช่างนะครับ โดยที่ผมก็จะดูแค่หน้ากราฟอย่างเดียวนะ อันไหนน่าสนใจก็ซื้อ อันไหนไม่น่าสนใจก็ปล่อยผ่านนะครับ อ่ะคำถามมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวพอร์ตหุ้นก่อนนะครับ อันนี้คือพอร์ตผมนะฮะ ปัจจุบันก็ว่างเปล่านะครับ อ่า เพราะว่ามันมีการร่วงลงมาแรงนะ ถ้าเกิดเราไม่ขายเนี่ย มันก็จะไม่ได้กำไรเลยนะครับ ในรอบที่เราผ่านมานะครับ เพื่อนๆที่อยากจะดูนะครับ ก็มาดูประวัติการเทรดก็ได้นะ เนี่ย ดูประวัติการเทรดได้นะครับ ว่ากำไรติดลบบวกอะไรยังไงเนี่ย ดูได้ตรงนี้นะครับ สถานะพอร์ตตอนนี้คือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ที่สามารถเทรดได้ เดี๋ยวใน สัปดาห์นี้นะฮะ เรามาหาหุ้นที่ น่าสนใจนะ เอาหุ้นตัวใหญ่ๆก่อนแล้วกันนะครับ ที่น่าสนใจเดี๋ยวเราเอามาเล่นกันดูนะครับ ตัวแรกนะฮะ ก็คือ Apple นะ อย่าง Apple นะครับ เรามาดูที่ชาร์ตก่อน ราคาเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็ทิ้งตัวลงมาเรียบร้อย แต่ทิ้งตัวลงมารอบนี้นะครับ ก็ยังมีความน่าสนใจอยู่นะฮะ คือผมไปรออยู่ที่แก็บดีกว่านะ <laughs> ผมไปรอเขาอยู่ที่แก็บดีกว่า เดี๋ยวผมจะรอเขาสองไม้นะฮะ อยู่ที่แก็บก็คือ ที่หนึ่งร้อยหกเหรียญนะครับ แล้วก็ที่ประมาณ เก้าสิบหกเหรียญนะ ผมจะรอเขาสองไม้ตรงนี้นะครับ เป็นแนวรับ จะรับได้หรือไม่ได้ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะนะครับ แต่ผมขอสั่งซื้อไว้เลยแล้วกันนะครับ ก็เปิดเป็นหน้าหน้าซื้อนะครับ ซื้อไว้ก่อน แล้วก็จะเป็นการส่งคำสั่งนะครับนะ ส่งคำสั่งก็คือจะซื้อที่หนึ่งร้อยหกนะฮะ อ่ะหนึ่งร้อยหก จะซื้อหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ อ่าไม่มี stop loss โอเค ตั้งคำสั่ง ซื้อนะฮะ สถานะตอนนี้เป็นซื้อ ซื้อนะครับ อ่าซื้อที่หนึ่งร้อยหกเห็นไหม ตอนนี้ยังซื้อไม่ได้นะ เพราะว่าราคาเขาอยู่หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วจะซื้ออีกไม้หนึ่งที่ประมาณเก้าสิบหกนะครับ ผมก็เอาประมาณร้อยเหรียญนี่แหละ จะซื้อไม้ที่สองนะครับ เป็นการส่งคำสั่ง ผมก็พิมพ์ใหม่เลยนะฮะ เก้าสิบหก เนี่ยสถานะดูตรงนี้นะครับ เป็นสถานะซื้อนะครับ ก็ส่งคำสั่ง นะครับ เขาขึ้นแหละ ซื้อ Apple นะครับ ที่ราคา เก้าสิบหก อ่ะ ไปดูตัวถัดไปที่น่าสนใจ Google ดีกว่า Alphabet นะฮะ ที่เราถือมาแสนยาวนานรอบที่แล้วนะครับ ปั๊บ โอ้โห ราคาก็ร่วงลงมานะ ร่วงลงมาโซนแนวรับ จริงๆ ถ้าให้ดีเนี่ย มันไม่ควรจะหลุดโซนประมาณแถวนี้นะครับ อ่า โซนประมาณแถวนี้ เพราะฉะนั้นผมขอเอาตัวเลขจิตวิทยาแล้วกันนะครับ ที่ผมจะซื้อ Google เพิ่มนะฮะ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ตรงนี้เลยนะครับ อ่า จะเอาตัวเลขจิตวิทยานะ ก็ผมจะส่งคำสั่งซื้อนะฮะ buy นะครับ ตรงนี้เรากำหนดเอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ผมจะใส่ร้อยเหรียญแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เงินเราก็เหลือเยอะอยู่นะ ส่งคำสั่งนะครับ เป็นสถานะคือซื้อนะครับ ไม่เอา หนึ่งห้าห้าห้า โอ้โห เลขสวยมากเลยนะ เราจะเอา หนึ่งพันห้าร้อย ถ้วน แล้วก็ส่งคำสั่งซื้อไปเลย โอเค อ่ะ ก็เนี่ยเป็นการส่งคำสั่งทิ้งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นต่อนะครับ มีอะไร Amazon นะฮะ Amazon ลองดูซิ ดูชาร์ตทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะเข้าเทรดอะไรนะครับ ตรงนี้ก็เรามาหาแนวรับนะครับ แนวรับที่ดี Amazon ไม่ควรจะหลุดตรงนี้ฮะ ประมาณ สามพันหกสิบเก้า ผมจะตั้งตรงนี้เลยนะ นะครับ สามพันหกสิบเก้า นะครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะฮะ ก็ผมจะซื้อ หนึ่งร้อย เหรียญ แล้วก็ตั้งคำสั่งนะครับ เท่าไหร่นะ สามศูนย์หกเก้า ใช่ไหม ส่งคำสั่ง ตรงนี้ถ้าเกิดราคามันลงมาถึงมันก็จะซื้อให้เลยนะครับ ก็ส่งคำสั่งซื้อไว้ ดูอีกนะ เราเหลือ หนึ่งพันสองร้อย ที่ยังซื้อได้นะฮะ แต่ก็ต้องเก็บเงินสดไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ก็พอถึงเวลาที่มีจังหวะดีๆเนี่ย เราจะทำอะไรไม่ได้ อ่ะ นี่ราคาร่วงลงมานะครับ นี่แนวรับดีเลยนะเนี่ย สี่ร้อยหกสิบหก นะฮะ กลัวไม่ได้นะครับ อ่ะ กลัวไม่ได้ เพราะว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ แล้วกันนะครับ ผมจะส่งคำสั่งซื้อที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ หนึ่งร้อย เหรียญ ก็เราจะซื้อที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ อ่ะ ส่งคำสั่งไปนะครับ โอเค เรียบร้อย ยังไม่มีหุ้นในพอร์ตเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ย หุ้นยังไม่มีนะครับ มันมีแค่คำสั่งที่เราส่งทิ้งเอาไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไป Copy ด้วยแล้วกันนะ เมื่อกี้ผมก็ขายมาแล้วนะ คุณสปาร์คเหลียงเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหม เดือนนี้เริ่มติดลบลงมาแล้วนะครับ โอ้แล้วก็เนี่ยเวลา เวลาที่จะดูนะ เขาก็จะมีการแบบพูดคุยกับนักลงทุนนะ อันนี้พอพิมพ์เป็นภาษาจีนนะครับ ก็อ่ะความเสี่ยงก็ค่อนข้างน้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะคัดลอกนะครับ เริ่มคัดลอกคุณสปาร์คเหลียงนะครับ เราจะคัดลอกที่ สามร้อย เหรียญแล้วกัน รอบนี้ พิมพ์เอา สามร้อย คัดลอกการซื้อขายที่เปิดอยู่ไม่เอานะฮะ เราจะคัดลอกใหม่ทั้งหมดนะครับ เฉพาะที่เขาซื้อใหม่ ก็ อ่ะคัดลอกไป นี่ก็จะเริ่มคัดลอกเนี่ยถ้าเกิดเมื่อกี้เรากดว่าคัดลอกทุกอย่างที่เขามีอยู่เนี่ยมันก็จะทำการซื้อหุ้นเดิม เหมือนกับพอร์ตคุณสปาร์คเลียงทุกอย่างนะฮะแต่ถ้าเกิดเราติ๊กออกนั่นหมายความว่าหลังจากนี้นะหลังจากนี้ไป ถ้าเกิดพอร์ตของคุณสปาร์คเหลียงเนี่ยมีการซื้อขายอะไร เราถึงจะเริ่มมีนะครับ นี่เห็นไหม มันยังเป็นศูนย์อยู่เลยนะครับมันยังเป็นศูนย์อยู่เลยยังไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมา อ่าตรงนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ อัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันเท่านี้วันนี้ช็อปแหลกแปดร้อยเหรียญนะครับ ก็ในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะบวกจะลบจะอะไรยังไงนะครับนี่นี่ดูเลขนี้ไว้นะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ต้องดูว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรต่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆที่อยากจะลองเทรดตัวต่างประเทศนะครับก็ต้องบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับและถ้าต้องการเปิดพอร์ตนะครับก็สามารถ คลิกที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็แนะนำเลยนะครับถ้าจะเปิดพอร์ต eToro นะแนะนำว่าควรเปิดผ่านไอ้ลิงก์ที่ผม gen เอาไว้ให้นะฮะ เพราะว่าเวลาที่ eToro เขามีโปรโมชั่นอะไรเนี่ยเขาจะจัดร่วมกับช่องนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ไปเปิดแบบผ่านที่อื่นอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้ตัวโปรโมชั่นนี้ไปมันก็ทำให้เสียดายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็แนะนำถ้าเพื่อนๆอยากจะลองลองเปิดพอร์ตเนี่ยมันไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับก็สามารถเริ่มเปิดพอร์ตแล้วก็เวลาลงทุนเนี่ยเราสามารถลงทุนเนี่ยพอร์ตเสมือนก็ได้หัดเล่นก็ได้นะฮะ นี่เห็นไหมพอร์ตเสมือนที่ลงทุนไปนะอันนี้อันนี้เนื่องจากเราไม่ได้คัดทิ้งไงมันมันก็เลยหน้าตาเป็นอย่างนี้เนี่ยแต่ก่อนมันบวกไปไกลแล้วนะฮะบวกไปไกลมากแล้ว นะก็ไม่ได้สนใจนะเพราะมันไม่ใช่เงินจริงนะครับก็เลยปล่อยปล่อยมันทิ้งไปนะครับเนี่ย ก็เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ๆนะครับยังไม่อยากใช้เงินจริงสามารถใช้พอร์ตเสมือนได้เขามีเงินตั้งต้นให้ทั้งหมด หนึ่งแสนเหรียญนะครับเห็นไหมอ่ะ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ